สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2566 นะคะ ก็เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะอย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนไหนเห็นยันสวยๆบนโต๊ะออมแล้วอยากได้แล้วก็นะตอนนี้ออมจัดโปรนะ 999 จัดส่งฟรีนะคะจ่ายแค่ 999 บาทส่งฟรีไปเลยในขนาด 30 คูณ 30 เซนที่เห็นตรงนี้มัน 40 คูณ 40 30 มันก็จะย่อมลงมาอีกนิดนึงนะคะเป็นยันเขียนมือนะคะ 100% เลยแล้วก็ผูกวันเดือนปีเกิดของทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะอาจารย์ผู้เขียนจะใช้เซนส์นะคะในการเขียนที่ผูกวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วอะนะคะสนใจก็ดูได้ที่ใต้คลิปนี้รายละเอียดใส่ไว้ให้หมดแล้วแถมไม่พอยังมีผลิตภัณฑ์สายมูอื่นๆอีกต่างหากเข้าไปเลือกชมเลือกช็อปหรือว่าจะสอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะสะดวกกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะส่ง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่จะกดส่งกันเข้ามาให้ออมเนี่ยออมก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมนะจ๊ะ เอาล่ะชาวธาตุน้ำนะคะ คนโสดทุกคนทุกท่านค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดทุกคนทุกท่านออมขออนุญาตดูเนาะ ชาวธาตุน้ำคนโสดเดิมทีเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย มีเรื่องราวข่าวสารอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อย่างใจเลย นะคะไม่รู้ว่า ไปเจอกับ ข่าวสารอะไรหรือว่าไปเจอกับ ข้อความคำพูดคำจาอะไรที่ทำให้คุณเครียดได้ขนาดนี้นะคะ เป็นเรื่องการเงินการทองนะคะเป็นเรื่องการลงทุนอะไรก็ได้นะคะ ที่มันทำให้คุณหวั่นไหวอะนะคะทำให้คุณหวั่นไหว อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยชาวธาตุน้ำบางคนเนี่ยพอไปรู้ตรงนั้นมาแล้วเครียดใช่ไหม แต่นะคะออมรู้สึกว่าคุณก็อาจจะรอก็ได้นะรอโอกาส นะคะรอโอกาสที่ มันจะได้มีโอกาสดีๆเข้ามาทางการเงินน่ะนะคะไม่รู้ว่ารอใคร สนับสนุนอุดหนุนส่งเสริมเจือจุนเกื้อกูลหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเป็นลักษณะโอกาสทางการเงินที่คุณรอนะคะในบางเคสเนี่ย รอการออกดอกออกผลของการลงทุน นะคะไม่รู้ไปลงทุนอะไรไว้ซื้อสลากออมสินไหมหรือว่าเก็บเงินอยู่หรือว่าลงทุนกับอะไรบางอย่างที่ดูแล้วไม่ได้เป็นการลงทุนที่หวือหวานะคะคุณก็อยู่ในระหว่างการดู รอนะคะที่มันจะออกดอกออกผล นะคะ แสดงว่าสิ่งที่คุณเครียดตรงนี้เดิมทีเนี่ย อาจจะ ไอ้ตรงที่คุณรอตรงนี้มันช่วยได้หรือเปล่านะคะสำหรับคนโสดธาตุน้ำโสดสนิทนะ นะคะดูแล้ว ไม่รู้อยากรอสปอนเซอร์รอ ใครบางคนนะคะหรือว่า มี อะไรอ่ะ มีของขวัญของฝากมีสิ่งดีๆมีอะไรบางอย่างก็ได้นะที่คุณกำลังรออยู่ดูคุณรอโอกาสทางการเงินที่โดดเด่นหรือว่าเป็นสิ่งของจับต้องได้อะไรบางอย่างนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้าง เดิมทีคงมี อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณดูเครียดๆนะคะแต่เหมือนกับชาวธาตุน้ำได้เจอ ความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเปล่าเป็นรักทางไกลก็ได้ คุณดูหวั่นไหวอะแล้วคุณรอดูสถานการณ์ตรงนั้นนะว่าเฮ้ยมันจะดีไหมมันจะมั่นคงไหมความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเติมเต็มกันได้ถึงขั้นแฟนไหมคือแสดงว่า บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆที่รอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ว่ามันจะดีไหมมันจะมั่นคงไหม นะคะ เอาล่ะทีนี้ไปดูนิดนึงนะคะว่าปักหลังเมษาจะเป็นอย่างไรบ้างชาวธาตุน้ำ คนโสดปักหลังเมษาปักหลังเมษา คุณอยากได้ความชัดเจนจาก ใครบางคนที่นิ่งเงียบกันไปอ่ะ แสดงว่าเป็นไปได้ไหมคะพลังงานตรงนี้ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าก็ตามเนาะ ดูคุณ รอนะคะ รอความชัดเจนอะไรบางอย่างจากใครบางคน เอารู้สึกว่าคุณ ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้วาง อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วสมมุติถ้าเกิดใคร คิดเครียดซีเรียสเรื่องเงินนะปักหลังเมษาเนี่ย ออมมองว่ามีโอกาสนะคะเรื่องเกี่ยวกับอะไร มรดกตกทอดอสังหา การขึ้นเงินเดือนหรือว่าการได้รับการสนับสนุนอุดหนุนทางการงานการเงินอะไรบางอย่าง นะคะปักหลังเมษามันเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะกรณีคนรอเงินรออะไรก็ไม่รู้ที่ออมอ่านไปตั้งแต่แรกนะ รอการพิจารณารอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีกเนี่ยนะคะ น่าจะได้รับละน่าจะได้รับข่าวสารได้รู้และได้สมหวังได้อะไรละจะดีขึ้นนะปักหลังเมษาถ้าสิ่งที่คุณรอนะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันเป็นไปได้เหมือนกันนะคะชาวธาตุน้ำว่าปักหลังเมษาเนี่ย ถ้าเกิดความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ได้ความชัดเจนหรือทำให้รอนาน อันนี้มันเป็นไปได้ทั้งเขาและเรานะไม่ว่าชาวธาตุน้ำเป็นผู้กระทำหรือเขากระทำอ่ะ คุณอาจจะตัดสินใจตัดไป คือเขาเรียกอะไรตัดหางปล่อยวัดละอย่างนี้ก็ได้นะ ตัดสินใจแบบ สงสัยจะไม่ work แล้วมั้งเทดีกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ปักหลังเมษา จะเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ คือตัวคุณเองก็ค่อนข้างมี safe zone อยู่แล้ว นะคะ อาจจะมีการ พูดคุยปรึกษาหารืออะไรกันต่างๆในลักษณะที่แบบ อาจจะไม่ work หรือเปล่าอาจจะไม่ไปต่อหรือเปล่านะคะ ปักหลังเมษา ต้องระวังว่ามันจะมีการ แตกหักหรือเอาชนะกันเกิดขึ้น นะคะอาจจะมีการเพราะว่าจริงๆอ่ะออมรู้สึกว่ามันมีพลังงานของการรอความชัดเจนรอความมั่นคงอะไรไม่รู้แล้วซึ่งถ้ามันไม่ตอบโจทย์กันในภายในครึ่ง หลังเมษาเนี่ย นะคะมันจะมีพลังงานของการ เริ่มจะนิ่งใส่หรือว่าเริ่มตัดละหรือว่าจะเริ่มแบบ ไม่ไปต่อละเดินออกมาถอดใจอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูนิดนึงแล้วกันว่า ถ้า เป็นแบบนี้แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะชาวธาตุน้ำคนโสด แนวโน้มค่ะ แนวโน้ม มีโอกาสจะตัดจบเพราะมีการไม่ยอมอะไรกันไม่รู้อะ อย่างที่บอกอะ ถ้ามันไม่ได้ความชัดเจนความยุติธรรมความถูกต้อง มีโอกาสสูงว่าเฮ้ย จบคลุมเครือเหรอไม่ชัดเจนเหรอทำให้กังวลเหรอ ทำให้คิดมากเหรอ พอเถอะ ฉันจะไม่ยอมอยู่ในสถานการณ์ลักษณะนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นคุณคิดหรือเขาคิดนะคะมันก็เลยจะค่อนข้างไม่ยอมกันละแต่มีไพ่คู่ขึ้นนะเนี่ย คิงเหรียญควีนเหรียญนะคะ จะเริ่มมีการไม่ยอมกันกับอะไรที่มันคลุมเครือกับสิ่งที่แบบ ไม่ healthy ไม่ดีต่อใจมันจะเริ่มไม่ยอมกันละ จะนิ่งใส่กันละอะไรอย่างนี้นะ งั้นดูนิดนึงนะคะว่าแบบนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ย ชาวธาตุน้ำคนโสดเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ รักทางไกลทำให้เขา มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ได้ มันไกลกันน่ะ มันจะทำอะไรกันได้มันก็มีทางเดียวก็คือต้องชิลๆต้องปล่อยวางความสัมพันธ์ นะคะเพราะฉะนั้นในบางเคสที่เป็นรักทางไกลออมว่าเขาเองก็รู้สึกแบบ มันจะ work ไหมน้อ พอมันอยู่ไกลกันแบบนี้ การที่จะเดินทางเพื่อผูกมิตร connection อะไรกันเนี่ยมันก็ดูยากเย็นนะมันดูต้องฟันฝ่ามันดู อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกในเชิงแบบรักทางไกลอาจจะไม่ค่อย work สำหรับเขาก็ได้นะสำหรับตัวเขาอะนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ คือ เขามีอาการเหมือนกับมาสอดส่องมองคุณ นะคะมาสอดส่องมองคุณมาแอบดูคุณไปดูหมอเช็คไพ่ pick a deck pick a card ก็ได้ นะคะหรือมาสอดส่องมองแล้วเขาก็รู้สึกในเชิงแบบ เหมือนอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยากที่จะ สู้กับความสัมพันธ์เนี้ย สู้เพื่อที่จะได้ไปต่อแต่ว่ามันเป็นการสู้เพื่อที่จะได้ไปต่อแบบ เฮ้ยแบบชิลๆนะแบบเราไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน คือสู้ไว้เพื่อ keep ไว้เป็น connection หนึ่งใช้คำนี้นะคะ ความรู้สึกเขาอะ แต่ว่า บางทีนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบที่ชาวธาตุน้ำ ดูใช้ชีวิตแบบ โสดอิสระเสรีอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาเลยมองว่าคุณเป็นของยากก็ได้นะคะอีกนัยยะหนึ่งความรู้สึกเขานะเพราะฉะนั้นต้องลองดูว่าคุณรู้สึกยังไงลองวัดสอบถ้าเกิดว่าตัวคุณเอง ไม่ได้รู้สึกแบบที่ออมอ่านก็แปลว่าอันนี้เป็นของเขาเป็นพลังงานเขาแต่ถ้าคุณบอกอ้าวหมอออมไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนความรู้สึกของธาตุน้ำก็แปลว่าเขาอาจจะรู้สึกในเชิงแบบ ไม่ชอบอะที่ตัวคุณ แบบดูอยู่ได้ด้วยตัวเองดูอิสระเสรีดูลันลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ พอมันเป็นแบบเนี้ยเขามองว่าคุณเป็นของยากใช่ไหมเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยคุณดูเป็นของยากดู control ยาก เขาก็เลยต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นลักษณะแบบชิลๆ แบบไม่ผูกมัดอะไรแต่ก็พยายามที่จะเอาชนะอยู่ในทีเหมือนกันแต่การที่เขาจะพยายามสู้และเอาชนะตรงเนี้ย มันก็มีความรู้สึกอยากถอดใจไปเหมือนกันนะถ้ากรณีคุณอะ แบบ รักอิสระแล้วก็ไม่ค่อยแคร์ว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย นะคะเขาก็จะมี moment บางทีก็เอ๊ะจะไหวไหมฉันจะสู้ไหวไหมกับความสัมพันธ์นี้หรือฉันควรถอดใจไปดีนะคะ แล้วชาวธาตุน้ำล่ะคะคนโสด ธาตุน้ำตัวคุณจะรู้สึกยังไงกับเขา แต่คุณดูผูกพันกับเขานะแบบแปลกๆอ่ะคุณดูผูกพันกับเขาแล้วก็แบบ ใจเหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้เหมือนกันแต่ว่าคุณก็จะซ่อนไว้หรือว่าใส่หัวโขนแบบ อาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นตัวเองว่าจริงๆก็รู้สึกผูกพันกับเขารู้สึกเขามีเสน่ห์เหมือนกันฉันก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์เขาแหละแต่ว่าสาเหตุที่ฉันต้องใส่หน้ากากไว้เพราะว่าส่วนหนึ่งฉันเองก็ยังรู้สึกอยากจะชิลๆกับตัวฉันเองตัวฉันเองก็มี safe zone นะคะที่ฉันยังไม่ได้อยากที่จะ เปิดใจ โผงผางโฉงฉางอะไรกับใครมากมายนักยังพอใจที่จะ ทำตัวให้อ่านยากหรือว่ามี safe zone ของฉันอะไรเงี้ย นะคะ คุณก็เลยจะรู้สึกในทิศทางคล้ายๆเขาตรงที่ว่า ก็ถ้าในเมื่อมันยังคาดเดาอะไรไม่ได้ ต่อให้ฉันอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้หรือรู้สึกผูกพันกับเขาหรือรู้สึก ว่าเขามีเสน่ห์อะไรเงี้ยแต่ฉันเองก็คงจะ ซ่อนไว้ดีกว่าแล้วฉันก็จะพยายามชิลๆไปอะไรเงี้ยนะคะความรู้สึกคุณก็เลยจะออกแนวแบบชิลๆอยากจะมี safe zone ก่อนนะคะ อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวอยากจะมี safe zone ก่อน คุณอาจจะเป็นพลังงานในเชิงแบบ ก็ถ้าในเมื่อมันยังอ่านเกมไม่ออกว่าจะไปทางไหนก็ขอกักเขาไว้ก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากกักเขาไว้ก็ได้ นะคะแบบชิลๆเพราะฉะนั้นตรงนี้จะตรงกันตรงที่ว่าเขาเองก็คงจะ มองว่าคุณดูไม่ง่ายเขาก็จะชิลๆกับคุณไป นะคะแล้วก็อาจจะแอบรู้สึกแบบ ผิดหวังเสียใจที่คุณดูไม่ค่อยสนใจเขาเลยหรืออะไรเงี้ยนะส่วนคุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ คุณก็จะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะมี safe zone แล้วก็ชิลๆกับเขาเหมือนกันความรู้สึกคืออยากชิลๆก่อนนะคะ อยากกักเขาไว้แบบชิลๆก่อน แล้วเขาจะทำยังไงกับธาตุน้ำคนโสด เขาจะทำยังไงกับธาตุน้ำคนโสด คือเขาไม่ค่อยชอบเวลาเขาเดาอารมณ์คุณไม่ออกอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบเวลาเขาเดาอารมณ์คุณไม่ค่อยออก เหมือนเขาพยายามจะอ่านใจอ่านเกมอ่านแต่เขาก็อ่านไม่ออกค่ะ เอาว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ ผิดหวังกับตัวเองนะที่แบบ เฮ้ยทำไมฉันอ่านเกมไม่ออกทำไมฉันคาดเดาชาวธาตุน้ำไม่ถูก อมองว่าดูแล้วเขาจริงๆพยายามจะเรียนรู้คุณพยายามจะทำความรู้จักคุณพยายามจะใช้เซนส์หรือว่า ไป manifest ไปมูอะไรก็ได้นะแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ผลนี้ได้นะถ้าเขาไปมูอะไรมาหรือไป manifest อะไรกับคุณแล้วมันไม่ได้ผลเขาก็จะเอ๊ะทำไมไม่ได้ผลวะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะพยายามอ่านใจคุณซึ่งเขาทำไม่สำเร็จ เนี่ยพยายามอ่านใจแต่เขาทำไม่สำเร็จ นะคะ แล้วในบางเคสเนี่ยเอาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเปิดเผยไม่ได้ด้วยไหม นะมันเปิดเผยไม่ได้หรือเปล่ามันมีความไม่เฮลตี้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ออมมองว่าเขาจะพยายามใช้เทคนิค นะคะในการรู้เขารู้เราหรือเล่นเกมอะไรบางอย่างแต่เขาทำไม่สำเร็จอ่ะ มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาในเชิงเขาทำไม่สำเร็จหรือเขารู้สึกว่าพยายามหลายๆอย่างแล้วเอ๊ะทำไมมันก็ยังไม่ได้อย่างใจเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วชาวธาตุน้ำล่ะคะคุณจะ ทำยังไงกับเขาชาวธาตุน้ำจะ ทำยังไงกับเขา ชาวธาตุน้ำ อ๋อไม่แน่ใจว่าชาวธาตุน้ำคุณอยู่ในจุดที่แบบ มีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าคุณอยู่ในจุดที่แบบคิดมากเรื่องงานงานยุ่งงานเยอะงานแยะโปรเจกต์เยอะ มีอะไรมาให้คิดเยอะหรือเปล่า ตัวตนคุณนะ คุณก็เลยจะทำในลักษณะแบบ เป็นการคุยหยอกล้ออะไรกับเขาไปค่ะคือพัฒนาความสัมพันธ์แบบ ไปไปมาๆนะคะ บางทีอาจจะมีแสดงอาการหงุดหงิดใส่เขาบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกไงบางครั้งคุณกำลังคิดอะไรหลายอย่างคุณมีอะไรให้ทำเยอะคุณคิดอะไรหลายๆอย่างหรือฟุ้งซ่านก็ตามนะ บางทีคุณก็จะมีภาวะหงุดหงิดได้เหมือนกัน อาจจะมีบ้างเผลอหงุดหงิดใส่เขาหรืออะไรเงี้ย แต่ดูแล้วเอาว่าคุณน่าจะพยายามแบบคุยเล่นอะไรไป นะคะคือสร้างความสนิทสนมใช้คำนี้คุณจะสร้างความสนิทสนมแบบ แบบหวานเสน่ห์แบบ ไปไปมามา มากกว่านะคะ ชาวธาตุน้ำจะทำยังไงกับเขา เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเกมกันนะคือคุณน่ะ ก็ต้องบอกว่าคุณเอาชนะเขาได้ถ้าเล่นเกมกันอยู่อะนะคะมันกลายเป็นคุณคุมเกมได้ นะคะคือคุณคุมเกมได้แต่ว่าเขาจะรู้สึกเอ๊ะทำไมฉันก็พยายามแล้วทำไมมันไม่สำเร็จวะอะไรอย่างเงี้ย จะทำยังไงกับเขา ออมมองว่าคุณเอาชนะเขาได้นะ เอาว่าคุณดูถือแต้มเหนือกว่า นะคุณดูถือแต้มเหนือกว่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะทำกับเขามันคือการที่คุณจะ สร้างความสนิทสนมแบบ ไปไปมามาได้หวานเสน่ห์ได้คุยเล่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะงั้นดูเลยว่าสิ่งที่พวกคุณทำกันไปทำกันมาเนี่ยมันจะสร้างให้เกิดเป็นสถานการณ์สภาวะหรือเกิดเป็น เหตุการณ์อะไรใดๆคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นจากสิ่งที่พวกคุณทำกันไปกันมาเนี่ยดูแล้วเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาเนี่ยนะอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกตรงๆว่าเมื่อมีผู้แพ้มันก็ต้องมีผู้ชนะ และผู้แพ้ก็ จะรู้สึก ไม่ดีอ่ะเอาไม่ได้สนับสนุนให้คุณน่ะ มาเล่นไมค์เกมหรือแข่งขันกันนะแต่ออมรู้สึกว่าพวกคุณมีโมเมนต์ของการแบบ เฮ้ยแบบมีแง่เล่นแง่อะไรกันก็ไม่รู้บางอย่างอะค่ะมันก็เลยทำให้แบบ บางทีมันก็จะเสียความรู้สึกกันเพราะตรงนั้นนั่นแหละ สิ่งที่พวกคุณทำกันไปกันมา อย่างน้อยๆนะความสัมพันธ์มันจะได้พัฒนา แบบไปเรื่อยๆก่อน นะคะ ความสัมพันธ์จะมีการจับผิดกันบ้าง นะคะมีการมองดู ตัดสินอะไรกันบ้างแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า แรงดึงดูดจะทำให้พวกคุณน่ะสนิทกันนะคะเอามีความรู้สึกว่าพวกคุณสามารถสนิทกันได้ นะคะความสัมพันธ์จะไปเรื่อยๆแบบลักษณะมันก็มีอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่ อุปสรรคนั้นคืออะไรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ต้องการการจริงจังมั่นคงยังไม่นิ่งยังต้องการไปไปมามา หรืออุปสรรคคือระยะทางที่ต้องเดินทางไปไปมามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นระยะทางไกลแน่นอนพวกคุณจะสนิทกันมากขึ้นความสัมพันธ์จะ ไปเรื่อยๆแต่ผิดหวังเรื่องระยะทางที่ไกลกันการเดินทางอาจจะไม่ได้สะดวกง่ายดาย นะคะแต่ถ้าไม่มีเรื่องระยะทางมาเกี่ยวข้องก็นั่นแหละ พอมันเล่นแง่อะไรกันไปกันมาแล้วก็ต้องมีคนรู้สึกเสียความรู้สึกอยู่แล้ว นะคะแต่มันก็ยังพัฒนากันไปต่อได้แบบไปไปมาๆนั่นแหละแบบไปเรื่อยๆอะนะคะมันจะยังไปเรื่อยๆกันอยู่ได้อยู่นะ เพราะว่ามันจะสนิทกันค่ะมันจะสนิทกันได้อยู่ งั้นดูเลยแล้วกันขอคำแนะนำให้ชาวธาตุลม ไม่ใช่สิธาตุน้ำ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำคนโสดค่ะว่าแล้วควรยังไงดี คำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำคนโสด คำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำคนโสด ไพ่บอกว่าการที่คุณทำตัวให้มีคุณค่าหมายความว่า ทำตัวให้เป็นของยากแล้วมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอะเอามองว่า มันเป็นคนที่ น่าปรารถนาเขาเรียกว่าอะไรอะ มันยิ่งทำให้คุณดู perfect อะ นะคะการที่คุณไม่ได้เป็นของง่ายแล้วมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำให้คุณดูเป็นคนสมบูรณ์แบบ ในสายตาเขาก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอามองว่าคุณก็ทำตัวเองให้แบบเอ้ยมีคุณค่าตรงนั้นไปก็คือถือว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็ ไพ่อาจจะอยากแนะนำให้คุณประคับประคองเขาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ประคับประคองเขาไว้ก่อน นะคะอันนี้เราพูดถึงกรณีคนโสดนะคะไม่ใช่คนแบบมีคู่มีครอบครัวนะ สามารถที่จะประคับประคองเขาไว้ก่อนได้ประคับประคองกันไปอะค่ะ ประคับประคองกันไป ในลักษณะแบบออมก็ไม่รู้นะคะว่า สามารถที่จะประคับประคองกันไปในเชิงเป็น option ตัวเลือกทางเลือกกันไปก่อนก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคำแนะนำอ่ะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นตัวเลือกทางเลือก เป็น option นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ช้าเหมือนเต่า นะคะเพราะว่ามีคนแบบ ติด อะไรอะติดมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ติดตัวเลือกทางเลือกติด choice option อะไรเงี้ย ทางที่คุณจะต้องทำคือการทำตัวเองให้เป็นของยากแล้วมีความสุขอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอันนั้นน่ะ นะคะเอามองว่าจะดีมาก นะคะยิ่งดีเลยอะเพราะว่า อันนี้เราพูดถึงในฝั่งที่สมมติถ้าเขามีนะถ้าเขามี choice มี option มีตัวเลือกทางเลือกอะเอามาว่าคุณทำตัวให้เป็นของยากก็จะดู perfect มาก นะคะการที่คุณมีความสุขอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอันนี้จะแบบ คุณจะ เติบโตได้ดีมากอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าชาวธาตุน้ำทำ แต่ถ้าชาวธาตุน้ำทำ เป็นฝ่ายทำนะกรณีคุณเป็นฝ่ายกระทำแบบ ดึงเขาไว้เป็น choice option เงี้ยสมมุติถ้าชาวธาตุน้ำทำนะ ถ้าชาวธาตุน้ำทำแป๊บนะถ้าชาวธาตุน้ำเป็นฝ่ายดึงเขาไว้เป็น choice option น่าจะเป็นพลังงานในลักษณะแบบ คุณก็ควรที่จะให้ความเป็นเพื่อนเขาดีกว่า นะคะก็ คือก็ไม่ควรกักเขาไว้ในฐานะที่จะ ให้ความหวังอะถ้ากรณีชาวธาตุน้ำทำนะก็ไม่ควรให้ความหวังเขาแต่ว่าควรที่จะ เป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรให้กับเขาจะดีกว่านะกรณีถ้าคุณจะ balance เขาไว้กักเขาไว้เป็นตัวเลือกทางเลือกกรณีคุณทำอะ ไพ่บอกว่าคุณควรรักษาเขาไว้เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีกว่า อย่าไปให้ความหวังอะไรเขาแบบในทิศทางที่แบบไม่ดีอ่ะมันจะทำให้เขาเสียความรู้สึกเปล่าๆไงใช่ไหมประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะเรามาดูลัคนาราศีที่ขึ้นมานะมีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีชาวธนูค่ะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวตุล โอเคก็คงจะเป็นประมาณนี้ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ด้วยโอเค อ่ะนะคะยังไงออมก็ฝากชาวธาตุน้ำนะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูของออมใต้คลิปนี้หรือว่าจะสนใจยันหนุนดวงก็มีโปรอยู่ดูใต้คลิปได้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้เป็นขวัญกำลังใจให้ออมก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมนะคะวันนี้ออมจะลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย